แจกไปแล้วกว่า เก้าร้อย คัน ผู้โชคดีมีอยู่ทุกภาคทั่วประเทศไทย
คาราบาวเขาจัดจริงแจกจริงครับมีสิทธิ์ได้เป็นผู้โชคดีเหมือนผมนะครับ
ดื่มทุกวันส่งทุกวัน
บาวแดงจับจริงแจกจริงครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนก็มีสิทธิ์จับล้านครั้งที่ สิบหก พุธที่ เก้า เมษายนนี้ อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ ต้นเดือนนะมีรายจ่ายเยอะแยะไปหมดปวดหัวมากเลยค่ะดอม
ปวดหัวอย่าเพิ่งกินพาราให้ลองนินทาชาวบ้านก่อนเฮ้ยไม่ใช่พี่ชิสาให้ลองดื่มคาราบาวแดงก่อนจะได้รู้สึกสดชื่นครับ
โอ้ยเกือบไปแล้วเออก็ดีเหมือนกันนะดื่มคาราบาวแดงดื่มทุกวันส่งทุกวันนะคาราบาวแดงราคาสิบบาทเท่าเดิมค่ะดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
<laughs> ใช่ แล้วของรางวัลปีนี้มอเตอร์ไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้าจำนวนสามร้อยคันแบบนี้นอกจากนั้นยังแจกทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกสิบรางวัลรวมรางวัลมูลค่ากว่ายี่สิบหกล้านบา
ยี่สิบหกล้านบาท
ท
ส่วนตอนนี้ค่ะได้เวลามาลุ้นผู้โชคดีที่จะได้มอไซค์คันที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กันแล้วจะเป็นของใครภาคไหนจังหวัดอะไรเราไปลุ้นกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ โกยเล
โกยเลยค่ะ
ย โกยเลยยื่นไม้ออกมาแล้วยื่นไม้ออกมาแล้ว
ร่วงเหมือนกัน จะเป็นภาคไหนจังหวัดอะไร
ได้แล้ว
ผู้โชคดีก็คือคุณสนอมชินโคจากจังหวัดระนอง
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด